ขายที่ดินวิวสวย อยู่จังหวัดอุทัยธานี ที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้าน ทำรีสอร์ท บ้านพักตากอากาศ โฮมสเตย์ หรือร้านกาแฟ ที่ดินติดถนนสองด้าน ทั้งลาดยางและคอนกรีต วิวภูเขาสวยเหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติ ราคาเพียง 630,000 บาท ลดเหลือ 600,000ถ้วน